มาธิ ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาถึงพ่อปู่แล้วทุกคน
เดี๋ยวพวกของกินจะไม่ได้เอาออกจากถุงนะทุกคนจะถวายท่านทั้งถุงนี้เลย แล้วก็จะเอามาออกมาแค่เครื่องถวายเท่านั้นนะ อันนี้ มี FC เขียนเข้ามาให้กับพ่อปู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของกิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ FC ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ช่องเดินป่านาเปนะคะ แล้วก็ช่องของพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V2 ด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็มากัน2คนนะคะ ทุกคน ก็หลังจากที่พายุเข้าใน ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย เราก็แทบจะไม่ได้ไปป่ากันเลย ไปล่าสุดก็ไปหมู่บ้านสายหมอกกันมาใช่ไหมแล้วก็
ตกตลอดเหมือนกัน
ฝนตกจนออกจากหมู่บ้านสายหมอกไม่ได้เลยวันนั้น
โอ้แสงออกสวยมาก
เกือบมืดนะวันนั้นอะเกือบมืดแต่ก็กลับมาทัน แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเพราะว่าฟ้าเริ่มเปิดแดดเริ่มออกแล้วเราก็ได้เดินทางไปในป่าที่เราจะไปเนี่ยก็คือเราจะไปหาพ่อปู่ทุกคนแต่ทีเนี้ยมันข้ามน้ำไม่ได้เห็นว่า น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ ทุกคนฟังเสียงน้ำดิ แรงมากๆค่อนข้างที่จะแรงแบบแรงจนข้ามไม่ได้อันตรายแน่นอน ก็เลยเสียดายมากๆเลยนะที่ไม่ได้ไปนั่งสมาธิอยู่ที่นั่นนะ จุดที่เคยเจอกับท่านนะพวกเรา
อันตราย
ก็เลยเปลี่ยนแผนพี่แฝดก็เลยแนะนำมาบอกว่า ไปนั่งตรงไอ้นี่ไหมอะไรนะ พระพุทธรูปเหรอ
หน้าพระเป็นอยู่ในวัดร้าง
เราก็เลยมากันเพราะว่าแดดออกแล้วตอนเนี้ยก็เลยเป็นที่ก็หวังว่ามันเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ ที่เงียบสงบ นะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงน้ำดังนิดนึงแต่ออมคิดว่ามันไม่น่าจะดังถึงขั้นรบกวนพวกเราหรอก
ดังมาก
ไม่น่าจะดังถึงขั้นรบกวนเสียงกบเสียงของท่านพ่อปู่แน่นอนนะ
ใช่
แล้ววันนี้ที่มาคือความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของพวกเราเลยตั้งใจมากๆเลยนะก็คือเราจะมานั่งสมาธิ กับท่านสัก 2-3 ชั่วโมงนะวันนี้ ก็เป็นคำขอจาก PFC มาเป็นคำแนะนำจาก PFC มาเราก็จะทำตามเนาะเพราะว่าการนั่งสมาธิเหมือนการแบบอะไรนะเขาเรียกว่าแบบทำให้มีบุญหรอหรือว่าอะไรนะ
จิตใจสงบ แล้วก็นึกถึง สิ่งที่เราเคยทำไม่ดีเขาไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
เหมือนการทำสมาธิเนี่ยเป็นบุญอันสูงส่งที่สุดแล้วในการที่จะนำบุญให้กับผู้นั้นๆอะไรสักอย่างนี่แหละเห็น
ใช่ใช่
FC คอมเมนต์บอกอยู่นะ ก็เลยวันนี้จะมานั่งกัน2คนเห็น FC ว่าให้ชวนพี่แฝดมาก็เลยจะชวนมาด้วยเพราะว่า ครั้งล่าสุดที่ทุกคนถูกหวยเนี่ยเป็นหวยตัวเลขของวันเกิดของพี่แฝด
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างทุกตัววันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีใช่
อายุทั้งหมด
มาครบเลยผมก็งงว่ามันขนลุกนะพี่ๆนะ
ใช่
ขนลุกมาก ซึ่ง
ทีเนี้ย
ท่านพ่อปู่เนี่ย ทักแบบโอ้โหแบบโอ้โหบางทีเขาอาจจะให้เราเขวแล้วนะไม่ให้ถูกเต็มๆนะเห็นปะที่เราบอกให้เติมแล้วไปก็ได้
บางคนก็โทษพ่อปู่เนาะที่ใส่เลข8มาให้เนาะ268เนาะ
มันคือเขาเรียกว่าอะไรมันคือแผนของเขาอยู่แล้ว
ทริคมันเป็นทริคของพ่อปู่อยู่แล้วเพราะไม่มีพ่อปู่ไม่ให้3ตัวตรงถ้าสมมติว่าให้3ตัวตรงนะมันผิดศีลของเขานะมันผิดกฎของผู้ทรงศีลอยู่แล้วนะทุกคน มันต้องให้อย่างนี้แหละถูกแล้วพ่อปู่เขาต้องให้อย่างนี้แหละ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยววันนี้ที่เรามาเนี่ยเราก็ตั้งใจจะมาหลายครั้งแล้วล่ะมานานแล้วแหละแต่ทีเนี้ยมันมาไม่ได้ซึ่งมีพายุอะไรนะ
ยุพายุพินเหรอยุพา
วิภา
วิภา
พายุวิภามาเราไม่ได้มาเลยแล้วทีเนี้ยก็ต้องรอของจาก FC อีกแล้วก็รอทุเรียนสุกพี่ FC ส่งทุเรียนมาซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สุก
อืม ไม่ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปดีกว่าพวกผลไม้
อ๋อมก็เลยคิดว่างั้นเอาผลไม้เนี่ยคลิปต่อไปดีกว่าคลิปเนี้ยมานั่งสมาธิเราก็เตรียมชุดมาด้วย
ชุดขาว
เป็นชุดขาวทั้งคู่เลย
อืม
แล้วก็มีเป็นเครื่องบายสี
ชุดบายสี
เดี๋ยวอ๋อมขออนุญาต บุคคล FC นะคะที่ได้ส่งมาเนาะ เดี๋ยวพี่ถือให้นะพี่ยกขึ้นมาให้นะนี่ อันนี้เอามาถวาย
ใช
เอามากราบไหว้ท่านแล้วก็อันนี้จะเป็นของ
่
FC ของ ขออนุญาตเอ่ยนามนะของพี่เก๋เนาะแล้วก็จะมีของแม่หวานแม่หวานจะส่งเป็น
อืม
ชุดมาให้ท่านเนาะเป็นเขาเรียกว่าถ้า
อืม ผ้าถุง ผ้าขาวม้าผ้าโล่ง
เป็นสโลงเหรอ แต่ถ้าเรียกในนามของศัพท์ที่จะเอามาถวายเขาต้องเรียกว่าอะไรอะ
อะไร
เขาถ้าเหมือนพระอย่างเงี้ยก็เรียกว่าจีวรแต่
อ๋อ อ่า
เครื่องอะไรนะเครื่องนุ่งเหรอเครื่องไม่แน่ใจนะว่า
เครื่องนุ่งห่มก็ได้นะ
ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าอะไรเนาะเราใช้คำศัพท์ไม่ถูกเนาะ
อืม
แล้วก็มีเป็นมะม่วงหิมพานต์ของพี่เก๋เนาะแล้วก็ อ๋อมได้ปริ้น รายชื่อบุคคลที่ร่วมทำบุญกันเข้ามานะคะ มีประมาณ30กว่ารายชื่อ30กว่ารายชื่อนะ36ถ้าจำไม่ผิด36คนที่ร่วมทำบุญกันเข้ามาเนาะคนละนิดคนละหน่อย50 100 200บางคน300ก็มีบางคนก็ให้ถึงพันก็มีนะคะทุกคนหลักพันก็มี
อืม
อันนี้จะรวมทั้งของเก่าของใหม่นะประมาณ30คนนะคะทุกคนที่อ๋อมรวมทั้งของเก่านี่หมายถึงว่าคนที่ถูกในงวด 3-4 งวดที่ผ่านมาแล้วก็มีท่านหนึ่งเนาะที่โอนมาให้จำนวนหนึ่งอ๋อมก็ได้ทำบุญที่วัดไปร่วมไปด้วยเนาะอ๋อมร่วมทำบุญไปกับพ่อกับแม่ของอ๋อมนะซึ่งพ่อกับแม่ไปทอดปลาเลี้ยงเป็นโรงทานนะอ๋อมก็เลยโอนให้เป็นจำนวนหนึ่งนะ ก็แบ่งเป็นทำบุญที่อื่นด้วยเนาะทุกคนไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำกับพ่อปู่อันนี้อ๋อมได้ปริ้นรายชื่อทั้งของคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่โอนมาล่าสุดเลยนะ ไว้ในนี้แล้วเป็นรายชื่อกระดาษอ๋อมปริ้นตามชื่อสลิปเงินเนาะตามสลิป แล้วก็ มีบุคคลที่ ประสงค์ที่ จะ ขอเป็นการส่วนตัวขอในเรื่องส่วนตัวอ๋อมก็ได้ปริ้นมานะอ๋อม ปริ้นตามแชทที่พิมพ์มาเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายใครที่ไปป่วยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมไม่ได้พูดออกคลิปนะคะทุกคนต้องขอกราบขออภัยด้วยอ๋อมไม่สามารถพูดให้ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ส่วนตัวส่วนบุคคลของบุคคลนั้นๆอ๋อมก็เลยเลือกที่จะปริ้นเป็นอักษรลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะไปถวายให้ท่านและท่านก็จะได้ ท่านจะได้อ่านแล้วก็รู้เนาะรับรู้เป็นการส่วนตัวเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นของใครของมันแล้วกันเนาะ
อืม ใช่
อ๋อมก็เลยปริ้นมาแล้วก็
คำขอใครคำขอมัน
แล้วของพี่เก๋อ๋อมก็ปริ้นเป็นการส่วนตัวนะอ๋อมต้องแจ้งไว้ในคลิปนี้ด้วยนะ ที่บอกอ๋อมไว้เข้ามาอ๋อมปริ้นแล้วก็ใส่ในถุงนี้ที่ เอามาพร้อมกับเครื่องบายสี แล้วก็เราก็ไม่ได้เอามาแค่ของ FC ของเราก็มีของเราจะมีเป็นนมผลไม้แล้วก็ของพี่แฝดก็จะเป็นน้ำแล้วก็ขนมที่ต้องเลือกเป็นขนมเพราะว่ามันเบานะทุกคน
น้ำขนม อืม
ไม่หนักมากแล้วก็
เก็บได้นานด้วยขนม
ของอ๋อมก็จะเป็นขนมปังแล้วก็มีนมนะคะทุกคนวันนี้ที่ไม่ได้เอาผลไม้มาต้องกราบขออภัยเพราะว่า รอทุเรียนสุกอีกอย่างแล้วก็สองตลาดนะคะทุกคนเหมือนฝนมันตกแล้วร้านผลไม้เขาไม่มา
บ้านผมตลาดไม่มาเลย
อ๋อมตั้งใจจะมาซื้อที่หมู่บ้านพี่แฝดเพราะว่าหมู่บ้านพี่แฝดมีตลาดแต่ตลาดเขาฝนมันตกตั้งแต่เช้ามืดเลย
ก็ให้รอให้พี่ๆ FC รอดู EP ต่อไป
เป็นคลิป 2คลิป2ยังไงซื้อแน่นอนนะทุกคน
อืม
ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้อาจจะเปิดค่อนข้างที่จะยาวเพราะว่าเราต้องแจ้งรายละเอียดหลากหลายมากๆเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปหลักๆที่อ๋อมจะลงให้ทุกคน รับทราบเข้าใจทั่วกันเลยนะโอเคเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งทำสมาธิกันดีกว่าเนาะ
อืม
แล้วก็ฝากพี่ FC นะนั่งสมาธิไปพร้อมๆกันอ๋อมอาจจะไม่ได้ตั้งถึง2ชั่วโมงนะทุกคน
โอ้โหมันยาวไปเราต้องตัดออกอยู่แล้ว
มันยาวมากๆอ๋อมขออนุญาตตัดออกให้เหลือ 3-4 นาทีนะ 3-4 นาทีอ๋อมคิดว่าทุกคนน่าจะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันใครอยากขออะไรก็ขอส่วนตัวได้เลยนะพึงจิตอธิษฐานนึก คิดในใจนึกถึงระลึกถึงท่านแล้วก็พูดในใจนะไม่ต้อง พิมพ์มาไม่ต้องพิมพ์บอกอ๋อมก็ได้นะหรือว่า
น้องออม คนมาแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเดี๋ยว จะฝนตกไปทุกคนไป
มา
ทุกคนคะที่พาพี่แฝดมาเนี่ยเป็นเพราะว่า เหมือน บุญมันมีความสัมพันธ์กัน
อืม
สมพงษ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเลข
อืมเฮ้ย
ที่ พ่อปู่ให้มาเนี่ย
ตกใจคือกำลังขึ้นถึงสะพานแล้ว
ตัวเลขที่พ่อปู่ให้มาเนี่ยเป็นตัวเลขที่วันเป็นวันเกิดของ พี่แฝดหมดเลย
ใช่หวยล่าสุดนะ
ใช่เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์กันก็คือเหมือน
อืม
ถ้าอ๋อมกับพี่แฝดเนี่ยอยู่ด้วยกันทำคลิปด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงอยู่ด้วยกันในที่นี้หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ
น้ำเยอะมากเลย
ทำงานร่วมกันอ่ะมันจะเกิดบุญสัมพันธ์นะทำให้เรา ได้บุญแล้วก็คนอื่นได้บุญด้วยเฮ้ยเหมือนสะพานจะขาดเลยดูดิ
โอ้ยดูที่ชีปลาขาวดิอ๋อม
โอ้ยทุกคนจุดที่ท่านชีปะขาวอยู่นะน้ำทะลักเลยนะ
นั่งไม่ได้แล้ว
นี่เป็นสาเหตุที่เราแบบว่าไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคน
นี่คือภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราน่ากลัวถึงว่า
ใช่ อันนี้มันร้าวอยู่แล้วปะ
เนี่ย มันร้ายอยู่แล้ว
ข้ามไปได้ใช่ไหมอ่ะ
นะ
ร้าวเลยอ่ะ เพราะน้ำแรงมากๆเลยนะทุกคนดูจุดที่อ๋อมเคยไปถ่ายนะตรงนั้นนะ จุดที่ท่านชีปะขาวเคยอยู่นะโอ้โห
น่ากลัวไหม
เนี่ยพี่อ๋อมถึงบอกว่าอ๋อมไปหาพ่อปู่ไม่ได้เลยนะ มันอันตรายมากๆพ่อปู่นะจะต้องพ่อปู่เข้าใจเราแหละเนาะ
อันนี้ ยังน้อยนะ ลองไปเจอในป่าจริงๆเนี่ยหนักกว่านี้น่ากลัวกว่านี้นะ
ไม่อยากคิดสภาพจุดที่แบบเคยไปตั้งแคมป์กันเลยเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่าตรงจุดที่ท่านลุงเลี้ยงผีอยู่จะเป็นยังไงนะ
โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้
คนนี้นะ น่ากลัวนะ
มันก็มีความสวยงามนะแต่มีความน่ากลัวอยู่ ไปอ๋อม เที่ยวมันจะตัดหน้าเลยที่ เฮ้ยฝนตกแล้วกลับมา โอ้
ที่อ๋อมเลือกเป็นจุดเนี้ยเพราะว่ามีพระพุทธรูปแล้วก็มีความสงบแล้วก็มีที่หลบภัยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พ่อปู่เนี่ยถ้าท่านจะปรากฏออกมาได้เนี่ยจะต้อง เป็นที่ที่มีน้ำจะต้องเป็นที่ที่เป็นป่าเท่านั้นซึ่งที่นี่ใช่เลยที่นี่มีป่าเป็นวัดป่านะทุกคน ก็เรื่องราวความเป็นมาเนี่ย ก็พอจะรู้แล้วแหละเหมือนที่เนี่ยเขา มาสร้างไว้เป็นบุกรุกพื้นที่ของป่าไหม
ใช่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนนะ ก็เลยที่นี่ก็เลย พอ ป่าไม้เขายึดที่คืนที่นี่ก็กลายเป็นวัดร้างปล่อยร้างเนาะ
ปล่อยล้าง อืม มาเราขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปก่อนเนาะ
อะไรของธรรมกายธรรมกาย
ถอดรองเท้าด้านล่างมาเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ก็ เราโอ้เสียดายไม่เอาไม้กวาดมานะออมเนาะ
ทุกคนอ๋อมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนี่ยขนาดอ๋อมอยู่ห่างจากน้ำแล้วนะ ค่อนข้างไกลเนาะแต่ว่าเสียงน้ำเนี่ยโอ้โห
ชัดมาก
ดังเหมือนแบบ เหมือนถ้ามาแบบตู้มอย่างนี้เลยเราไม่รู้
เสียงน้ำดังมากทุกคน
น่ากลัว ช่วงนี้อาจจะต้อง หยุดเดินป่าไปสักพักหนึ่งนะทุกคนอาจจะทำคลิปอยู่บ้านแต่ว่า
ใช่
พี่ FC ไม่ชมกันอยู่แล้วอะแบบน้อยอะ
อืม
อ๋อมเคยลงคลิปแบบ
ชิวๆอย่างเงี้ยนะ
ทั่วไปนะ วันนั้นอะไปสวนดอกไม้คนดู 3,000 <laughs> มันไม่ตื่นเต้นไปสวนดอกไม้นะคนดู
ใช่ มันไม่ตื่นเต้นอะเนาะ
3,000 นะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเรามี การอัปเดตที่หลายๆทางหลายแบบหลายแนวในการทำคลิปก็ยังดีนะ
อืม
โอ้โหดูดิ ทุกคนครับอากาศเย็นมากตอนนี้ มาน้องอ๋อมเลยขึ้นไปนั่งข้างบนกันแล้วก็กราบไหว้พระก่อนแล้วตั้งจิตภาวนาถึงท่านท่านจะได้ออกมาให้เรา
ได้
ได้กราบไหว้กันนะไป จะ
เดี๋ยว
นั่งตั้งจิตภาวนาถึงพ่อปู่ก่อนเนาะเราค่อย ว่ากันว่าเราถ้าพ่อปู่มาแล้วจะต้องยังไงต่อเราอาจจะหน้าให้พี่ซีได้เห็นตอนเราถวายของแล้วก็นั่งสมาธิกัน
อือหือ
ที่นะครับผมเนาะ
อืม
นี่เดินออกแล้วหอม
เมื่อกี้ฝนตกแล้วก็มีแดดออกนะทุกคน
เราขึ้นไปถึงบนนี้แดดออกเลยอะ มันจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะ เป็นไง
แกตัวใหญ่มาก
ฮะ
แก
ไหน
เนี่ย
โอ้นี่ที่มัน ตุ๊กแกตัวใหญ่มากทุกคน ตุ๊กแกป่าเป็นตุ๊กแกที่ตัวใหญ่แล้วก็ร้องดังมาก โอ้โหอ้วนมาก ตัวเบ้งเลย
น่าจะกินพวกแมลงนะ
ไม่รู้มีกี่ตัวเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวว่าเป็นว่า พวกเราจะทำการเปลี่ยนชุดนะเป็นชุดขาวแล้วก็จะเริ่มทำการตั้งจิตภาวนาถึงท่านพ่อปู่ท่านรับรู้ท่านจะได้ออกมาตามที่น้องอ๋อมบอกนะ ได้ออกมาตรงนี้ที่เรานั่งสมาธิอยู่แต่ว่าเราจะ
ไม่รู้ว่า
นั่งด้านล่างนะอ๋อม พ่อปู่เขาจะอยู่ข้างบนนะโอเคทุกคน เรามาเปลี่ยนชุดขาวกันแล้วก็เราตั้งจิตภาวนากันนะครับผมนะพร้อมยัง ไป แต่งชุดขาวกันทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมกับน้องอ๋อมก็ได้เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมอ๋อมเห็นไหม
อืม
เราสองคนทำการเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดขาวเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ จะนั่งสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาถึงพ่อปู่แล้วทุกคน
เดี๋ยวพวกของกินจะไม่ได้ออกจากถุงนะทุกคนจะถวายท่านทั้งถุงนี้เลย แล้วก็จะเอามาออกมาแค่เครื่องถวายเท่านั้นนะ ส่วนอันนี้ กระดาษ อันนี้มี FC เขียนไว้เองนะ แล้วก็มีของ FC บางคนก็เขียนมาผมได้จดไว้ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันเลย
นะ เริ่มนั่งสมาธิกันครับผมนะ
เรื่องอะไรเรื่องอ่านช้างทุกอย่าง
อ๋อวันนี้หนูได้พา พี่แฝดค่ะมา นำของมาถวายให้กับท่านเพื่อดูครั้งที่แล้วที่ท่านได้บอกโชคกับทุกๆคนที่ชมท่านอยู่นี้ค่ะ ท่านได้บอกโชคหลายๆคนก็ได้รับโชครับบุญจากท่าน ได้บางคนบอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีเงินในการดำรงชีวิตแต่พอได้มาดูท่านเนี่ยก็ได้โชคไปหลายคน แล้วก็หลายคนก็ทำบุญมาก็เลยหนูก็เลยได้ซื้อเป็น ของถวายมาให้อะค่ะแล้วก็ ส่วนในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ คนอื่นด้วยค่ะที่ขออนุญาต
ขอบใจทุกคน
เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำถวายเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนเลยนะคะ งานที่ วันนี้หนูไม่ได้เข้าไปในป่าเพราะว่า เหมือนกับเป็น น้ำป่าเนาะหนูอยู่น้ำป่าก็เลยไม่ได้เข้าไปนั่ง สมาธิข้างในค่ะก็เลย ออกมาที่นี่
คนให้ว่ารู้จักเป็นมหาการ ทางนี้ มันจะมีน้ำป่าไหลหลากลงมาเยอะ เลยเราดี
ต้องขอบคุณพ่อปู่มากๆเลยที่มาหาพวกเราถึงที่นี่พวกเรานั่งสมาธิกันได้ไม่นานเลยท่านก็ปรากฏตัวมาให้พวกเราเห็นก็ขอบคุณมากๆค่ะถือว่าเป็นบุญของพวกเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่มา
ขอนั่งสมาธิแล้วก็ที่ทุกคนนะ ตั้งจิตภาวนาขอครับอธิษฐานพร้อมกันนะ
เดี๋ยวพวกหนูจะขออนุญาตถวายของแล้วก็นั่งสมาธิร่วมกันกับพ่อปู่นะคะวันนี้
ทำอะไร
วันนี้ มี FC เขียนเข้ามาให้กับพ่อปู่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของกิน มีนมอันนี้พวกหนูเป็นคนไปซื้อมาถวายนะคะแล้วก็มีเหรียญ พี่ๆทุกคนด้วย
ขอบใจทุกคนนะ ขอให้บุญนี้ได้ส่งถึงพวกเจ้าทุกคน
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิพร้อมกันนะก็ให้พี่ FC เนี่ย
นั่งสมาธิร่วมกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้นั่งสมาธิกับพ่อปู่ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นั่งเป็นเวลา2 ชั่วโมงนะผมต้องขออนุญาตตัดบางช่วงตอนออกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พวกหนูต้องกราบลาค่ะท่านก็ขอบคุณท่านมากๆที่ เมตตาพวกเราทุกคนเลยแล้วก็ หนูขอนำบุญนี้ เผื่อแผ่ให้กับทุกๆคนที่ได้ร่วมทำบุญกับหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าหนูจะนำเป็นผลไม้มาถวายให้กับพ่อปู่นะคะพอดี มีบุคคล ที่ ส่งทุเรียนมาให้กับพ่อปู่ค่ะเพื่อที่จะนำมาถวายแต่ว่ามันยังไม่สุกก็เลยยังไม่ได้นำมา ไว้ครั้งหน้านะคะท่านหรือว่าจะมาที่นี่ที่เดิมนะคะเพราะว่าเข้าไปในป่าอาจจะไม่ได้
ได้รับงานมาพวกเรา มาพร้อม เราตรงนี้
มากๆ ก็เดี๋ยวหนูขอให้พ่อปู่อวยพรให้กับทุกๆคนที่อยู่ในนี้ได้ไหมคะ
มีสุขสุขร่างกายอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหาทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนนานทุกคน
ขอบคุณมากๆเลย ทำละ
ดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะ
โอเคทุกคน ทุกคนตอนนี้อ๋อมกับพี่แฝดก็ได้ออก มาจากจุดที่ท่านทำสมาธิแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ตั้งกล้องแช่ไว้ให้ท่านออกไปหรืออะไรนะทุกคนเพื่อเป็นการไม่รบกวนท่านอ๋อมก็ ออกมาเลยแล้วก็ออกมาทาง ด้านนอกเนาะตอนนี้ท่านก็ยังนั่งทำสมาธิอยู่นะพ่อปู่ ก็ เดี๋ยวอ๋อมเนี่ยจะเขียนเป็นซับเอาไว้ให้พี่ๆ FC กันแล้วกันเนาะซับ ไทยเนาะเพราะว่าอ๋อมเชื่อว่ายังไงแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงท่านแน่นอนเพราะว่าเสียงน้ำค่อนข้างที่จะดัง ดังถึงขั้นดังมากๆเลยทุกคน เห็นไหมว่าระยะน้ำกับระยะ ที่อ๋อมนั่งเนี่ยไกลกันนะจริงๆแล้วอะ แต่ด้วยความที่น้ำป่ามันแรงนะทุกคนมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เดี๋ยวออมจะเขียนเป็นซับไทยไว้นะใคร ที่ไม่ได้ยินก็แล้วกันนะอ่านเอานะทุกคนว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็ในกรณีของ PFC เนาะที่ ฝากถามกันเข้ามา ส่วนตัวนะ ท่านบอกว่าเดี๋ยว ท่านเข้าไปเข้าฝันกันแล้วกันในคำตอบ ออมได้ถามไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ถามเป็นการส่วนตัวนะออมไม่ได้ถ่ายไว้นะก่อนออมกลับออมได้ถามกับท่านให้แล้ว ออมไม่ได้ถ่ายไว้นะเพราะว่าท่านบอกว่ามัน เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าออมเนี่ยไม่ได้มีส่วนในตรงเนี้ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในตรงเนี้ย เดี๋ยวบุญของออมเนี่ยมันจะลดมันจะถอยอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณว่าเดี๋ยว เป็นทำบุญให้คนอื่นมากจนเกินไปจนตัวเองไม่ได้รับ จนตัวเองไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยหมดบุญอะไรอย่างเงี้ยออมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะท่านก็ได้บอกกับออมไปอย่างนี้นะทุกคน ก็ตามที่ท่านบอกเลยนะเดี๋ยวท่านจะไปเข้าฝัน ก็หวังว่าทุกคนจะนึกถึงท่านนะเพื่อที่ นั่งสมาธินะเดี๋ยวท่านก็จะ ไปเข้าฝันเองก็แล้วกันเนาะ โอเคทุกคนยังไงออมขอปิดคลิปนี้ไว้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญกันมาในวันนี้ ได้นั่งสมาธิร่วมกันร่วมทำบุญไปด้วยกันนะคะทุกคนก็ตอนนี้พี่แฟดไปทำธุระนะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวออมขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ตามที่ท่านบอกเลยนะพี่ๆตามที่คนได้ขอ มาเลยนะแบบให้ออมรบกวนถามให้หน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีแค่คนสองคนนะมีเกือบ10กว่าคนที่ร้องขอมาในเรื่องของความเป็นส่วนตัวในเรื่องของส่วนตัวนะที่ว่าถามกันเข้ามาว่ามีโอกาสจะได้งานไหม มีโอกาสจะหายจากโรคนี้ไหมมีโอกาสที่ หลายๆอย่างเลยที่ FC ถามเข้ามาเนี่ยออมได้นั่นแหละออมได้พิมพ์ไปให้แล้วแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยจะเข้าฝันไปเจอท่านในฝันก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเดี๋ยวออมขอปิดคลิปนี้ไว้นะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจออมนะออมไม่สามารถถามให้ครบทุกคนได้นะในคลิปเดียวนะมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆออมได้จดไปแล้วแล้วท่านก็ได้บอกออมแล้วละว่าให้คำตอบ ส่วนตัวเนาะเพราะว่าออมเองก็ไม่สามารถ ออมเป็นสะพานบุญได้แค่บอกเนาะส่วนในเรื่องของการที่ท่านตอบกลับเนี่ยท่านไม่สามารถตอบกลับให้ออมบอกได้กับทุกคน เพราะมันไม่ใช่คนเดียว ท่านก็เลยเดี๋ยวท่านไปเข้าฝันนะโอเคนะทุกคนไป ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ